ครับนี่เราก็เดินมาถึงทางด้านทิศตะวัน ตกและ ใต้นะครับ ตก เฉียงมาทางใต้นะ นิดๆนะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับ ที่ชมวิวได้สวยงาม พูดก็พูดเลยว่าวัดหนองหอย สามารถชมวิวได้แบบ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรพาโนรามาล่ะ ใช่สามร้อยหกสิบองศา ถ้าคุณขึ้นมาอยู่ บริเวณบนวัด นะครับ ถ้าคุณขึ้นมาอยู่บริเวณบนวัด นะครับเราเช้าๆอย่างเงี้ย วิวสวยครับบรรยากาศ ดีมากครับ ชอบเนี่ย เห็น เลือกสวนไร่นาชาวบ้าน เห็นภูเขาบรรยากาศยังมีทะเลหมอกให้ชมนะครับ มีทะเลหมอกให้ชม วันนี้มาเรายังมองไกลๆนู่นยังเห็นทะเลหมอกนะครับ วัดหนองหอย พระอารามหลวงจังหวัดราชบุรี